ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หยุดแล้วจ้า ออกไปไหนไม่ได้ เลยเดี๋ยวจะมาเก็บดอกอัญชัน ไปทอดไข่ มะระขี้นก วันนี้คงต้องอาศัยกระถินริมรั้วไปก่อนค่ะ ไปค่ะไปค่ะ อันนี้ก็มะระขี้นก มีตำลึง อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวดูเก็บที่ยังไม่สุกไป น่าจะมีหลายอยู่ เอาไปแกงกิน เดี๋ยวหาก่อน เนี่ยเห็นไหมเยอะนะ นี่ก็ตำลึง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  สุกแล้ว เจอแล้วลูกหนึ่ง นี่ไง ยังไม่สุก <laughs> เดี๋ยวไปเก็บไว้ ในตู้เย็นมีอยู่อีก เดี๋ยวไปรวมกัน เอาไปแกงกิน นี่จะเป็นรั้วหน้าบ้านนะคะ ใครเนี่ยมานั่งอยู่นี่ <laughs> กระต่ายน้อย โอ้ยเซียนจ้ะ นี่เฟื่องฟ้ายังไม่มีดอกเลย ฝนตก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  นี่หยุดแล้วนะ ชุ่มฉ่ำเลย <laughs> อันนี้ดูเฟื่องฟ้าเลย เขาโดนน้ำเลยหนักเลย เก็บต้นโอ้โห นี่ต้นไม้ แบบว่าเกะกะคนอื่นเขามากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขามาด่าเอาเนี่ย พอเนไม่อยู่ก็ไม่มีใครทำให้ ต้องออกมาทำเอง เวลาเขาขับรถยนต์ผ่านอ่ะ มันไปข่วนรถเขา แล้วเขามาด่าเอา คิดถึงเนเนาะ ไม่รู้เป็นไงมั่ง มันจะคิดถึงแม่มันมั่งไหมนะ หักหักเอาก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาตัด กรรไกรก็ไม่คมด้วยนะ เสียงข้างบ้าน เชื่อสิ เดี๋ยวหมาเห่า หักหักเอาก่อน ฝนตกตกเบื่อ ออกไปไหนไม่ได้ เซ็ง นี้น่าจะ เป้เป้ไว้ก่อนเนาะ ดูสิเกะกะเขา อืม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดก่อนค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โสรยาพาเพลินด้วยนะคะ อยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ